สบายดีน้องมินี้ฮาชิมาตำข้าวปุ่นกินตอนตอนเด้อเมเพราะว่าเขากินเขาแรงเลยอะแหละเท็ดเท็ดได้นี่อยากกินสมนี่ปวดประจักษ์ได้ตำหุงอตำนี้เท็ด้เจ็บตำหุงอเจ็บแต่ว่าคืออยากสมแห้งนะขุ่มแห่นอนไปสื่อเนาะสื่อข้าวปุ้นมาตัตอนเด้อ ใส่ไปเรื่อยๆตามกับปุกเดื่อยตามไปแม่ถ้ากินขาวบางใหญ่ได้แต่ว่าอยากอีกไปนันกินโดนแล้วกินขาวไปบางย่านนี่กินกระปุนปลาแหล่กะกินหนึ่งพักาะพี่เนาะปาแมงกไหมใครนวนใส่ลาปตัวเนาะมือตรงให้มันเดือดเด้อใครมิวลาปลาบอ มีรับฟ้าไข่เนาะต้มไข่ไปไปสิกินไปนอนดับบอบบี้อะไปอัพขีบเขาทีเนาะจ้านายบอบบี้ก็มามาขนาดท่านเนยอะขนาดท่านก็แบบได้สิว่าท่านเนยายล,ยล,ลยแหละใลยอัพขีบเพิ่มันเตรียมนมน้มันมเทงคเคยเลอัพเลยข่อยเห็นนะฐานมันมเตรียมถฐาคลิป<ม>เตรียมหันเทงแบบลิปเตรียมเดียวหันเต็มโคตรไว้ ทา้ทาเขาวัดลอคลิปเตรียมน่อยนะเขาเขาก,กดออกเลยคลิปมันอัพโหลดเด้อ๋มันกระา้ยจับใส่จ้าใส่จับใส่ใส่แตหน่อย้เขามีผักขาเนาะหลังเรียบร้อยแล้วกัน,งงก,นกินกับสองบวงบวงหรอสองบวง่า น้ำปลาแหลกเนาะพี่น้องนมำปลแก่ะออนปลาแหลก็ยอะแหลกสองจองอเคี่ยมจาจักใส่น้ำปลาอุ๊บขาดใส่เนาะแล้วจิ้มเขี่ามจิ้มเลยจังเลยเมบอบอได้ใส่เกลือตอนตามโรนใจได้ปิดตนหมดกินน้นเน,นานนะใส่อใจเม็ดคอยจับปบ ใส่มักเด็นได้เหมือนชหวยดูด hmm. ะมกเด่นใส่ลายกระเสียบพอาห่ไม่เนาก่อนได้ถ้าเ้ mm hmm. าาองบ่อทาเ้อบ่อกินซื้อมาแต่วันเกิดจากคุณเนาะนี mm ่ hmm. มาแต่วันเกิดนองอันอาโลนึงสิบหาพันกีบเน mm hmm. าะที่โาไพดังเกิ <laughs> ดจา ค่อยบ่นี่ายไปทางไหนหยาบยยาบิึงบงว่าอยาคนโทรมามีเบียบว่จ้ะใสเขาเบึงเนี่ยโอ้บ่ได้มีเบีย,ยบดดว่างหลดบ่ได้บ่ปิดเสียงห่ะเอะจังแมนเอฟซีจังบอกโทรมาไลยเถื่อนเลยค่ะโทรมาแะไรก็บโบเาโบเบ,บ,บาเปิดก้องแต่กัเงียโทรมาคันอันนี้กะโทรมาหน,ำ,น,ำ,นำหนำาบซ้ายกับโบเบา แต่ว่าเปิดฟอกขวดกระเด้อบไปเลยค่ะพอดีบักหน้าหน่วยหนึ่งใส่เบิดหน่วยเลยน้าตะปลาแดดห่าหหงกันเยใส่หน่วยหนึ่งก็พอได้บางหน้าฟอกบ่พอก่อนมันสีสมมันสีสมน้ำมันลายเ,ยนะเด้เนาะมันเล่นเห็นไหมมันเล่นก็มีความสมได เดจะสูงส้นเ,เอาออเมาหน่อยเรากาม่ใช่มหมแดอ,แอยากสมิ่นไงคอยบอสซี่มันนี่คอยชิซขาบุ่น้องไปเด้อเด็กกันจะชิซมเขียวหนะ้า <c oughs> อยู่หนอโอ้แม่เน,นี่ย้องเบิร์ดอเดี๋ยวถาดแมกกก่เร<บ>าทอดไปสั่งเราสูอ,อได้ค่ะื้มือมาให้เราถอดขอานในซิมนแนี่จะสีแดงเลย หมูกระหาแล้วถอดเปืือรลูกถอดตกกระหายละเ,เอาอันนั้นมหาหัเน้าอเอามาแบ่งกันนี่เขียบหมูเลยน้องมากินกันไหมเนาะนี่นนเศษมาีสีส,ส,สีเมืงอแบ่อยกแต่ว่าคือสีจางมาจกากเนี่ยครับหัเสน้นหั่นาวเนาะเส้นยาวแคอปูนเอ็นเส้นมันบขาด เส้นแข็งเส้นเนื้อหืมทำอะไักเลยว่ะเดียวมาจะเติมสมป์ป่ะน้อทำอีกหเพิ่มไปแล้วกำลังตาันไกนิดนึงเพราะว่ามันอยากสมป์นะอันนี้ออกใช่อันออกใส่เดี๋ยวจะกำลัตาลอีกเบื้องหนึ่งคอยใส่บางหน้าร้ายร้มันอยากสม เรียบรอย้อยนาะพี่น้องไปดเเิเรียบร้อยเดี๋ยวตาตาช่วยกันหน่อยโคเลโคเลเรียบร้อยเนาะพี่<า>น้องเรียบร้อยได้เด้อตาตาไหนกินเนาะพลังไร้น้ำแล้วเสืออร่ยรอยมากินเลยกินไหม ักอันนี้สำหรับข่อยมันจะคิ้วๆตะกี้ข่อยคิ้ววันนี้เคยกินเรื่อยๆกระโบคิ้วเราเป็นอ่าเด้อพี่น้องเฮ้ยกินสมส่นเดือดๆเนาะข้าวข่ต้มไม่มีพิดบัางเดี๋ยวเจอข้าวไข่อยยากค่ะแย่ๆยื้อแห้งเดืดมามามาเด้อพี่น้องไปจอนั่งอยู่หันแล้วคอยสิไป่ยับขึ้นไปก็ได้ต่างไม่ต่างกันต่งอยู่เบื่อหน่า อืมทักหรอกพักแบบทางไทยก็จะเอ,าาอินใบบัวบกเลยอะอย่างเงีอยมาใคไทายเฉียบเนึอเอ่นเด้อเขาเอฟซีคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์แบบใบบัวบกแสบเลยแกะหอนนถ้าพเสียตังขบุญเนี่ยขอาม,อมให้กินเด้อเดี๋ยวคือยังไงนะ าแมาสักทีคือดื่มงากเอ๋พักๆเล<อ>ย<อ>ถ้างทิพักธรรม,มาศาสตร์แตนเกิดเองได้หลายอยู่ครัยายทั่วเมื่อกี้เาไได้กินเนาะพอหลังน,นั้นมาพอหลังนันกินกะไลองกินเหมือนกันรว่าพอเฮากเคยกินอยู่ิเคยดูว่ากินไหนเนาะค่ะมมากมากกินเนาะ อีเวลีเตียมเข้ามาคุณภาาจะคิดตามขอบุณไปนะเดี๋ยวูเรเมอนกินเลืคาดจะกินนาก้กินตามขอบุณบ่อยเดือยด้วอน้องอันมอว่านีก็แม่นได้กิดในเมือแดงขยักเนี่ยเพราะว่าซื้อมาจำเพื่อเพิ่อขยากเขาบอมาเพิ่ เคิรนเป็นไข่เซนอันาเด้ก่อจ้ะก็่ยังไงเร้วๆนั่นคือกระปุกมันเสีนแคสหนึ่งข้างสลกแตงให้มามากต็งแตงก่อนมากก่ากระปุกจะทำแตงแล้วแซววนกระปุกคอยมากตามกระปุกยางเดียงกินเต้เคียบหมูน่าตามกระปุกน่ากระปุกค่ะใส่หัวหอยกับโบอยากมากันได่คือกันมันสิเปลี่ยนรสชาตินะมิเปลี่ยนรสชาติ ขับปุ่นตามต่ขับปุ่นร่อนดรอร่อนด,อนดอรออห่งกัคือการนักตัางห่งน้อนดรอเขาขบปุ่ทุกพักรล,ลายยุบม,มาเด้อพี่นอ้องบิ๊วใ่าบบิกวินก่อนเบิดก่อนอย่างเบิดก่อนอดู่ร้องเบิดก่อนทันีเ มันอัพคลิปซะมั้งมาแต่แบบบีสีอัพเดี่วเนาะกิดชีเดิร์ปุ่นเนี่ยเพราะว่าบอบีอัพคัมเข็นบ้าขออยูได้ยนีแดงข่อยเผาเห็ดเบียดไปเว้นอัพคลิปไปเว้นความนั่นแล้วหนึ่งเขาน้่มตัดคลิปน้่มตัดคลิปเดียวกับอัพเลยเพื่อชีเลตุ้งท่านน้องผมเนี่ยเพราะว่าเอาลงเดิรกับเอฟซีบางท่านเปกันนอนไหวนะเปกันเด้นกันได้คน เื่อกันนอกก่อนอเสบเนะานะข่อตำเนาะขั้นข่อยหิว้วหิวของแมนโดดไขต่ตำเศบขั้นต่้งใจนะขับ่อยอยากขั้เศเนาะขั้นบราอยากาจากับธรรมดาับเพื่กันขอพ่อเลยแล้วพักไหคิวบ่อยถยกินก็ได้ได้พักบ่อยดึยคิอวเลย กินใบเดียวกินอะใบมันคิ้วม้อนกินใบบ้างเขากินกาดเขากินก้านนะเขากินเงี้ยงกันเสีนี่เนาะเนี่ยแต่คุยมาเดี๋ยวแต่คุยมาบ่เงี้ยงมันแสียพันน่ะขาดมันกาดไม่เคยเสียเนี่ยขอว่าพวกเจ้าหันมาขอว่าพวกเจ้ากินใบเขาก็บอกผมว่าส่วนใดแเสบเขอว่าท่านเคยกินใบยัดแก้วไหมคุณนักก่อนใบคิวพวกก้านด้วยคนสิบบอกให้ เขาเคยกินกันเขาเคยกินแต่ใบอดีตัวนี้กินน้ำตาลมะฮุงก็พอเขาคือการนกเก้มอ่ะเขาคือจะกินใบฮักกินแต่ใบกินวนกันไป่เนาคิวคอยบานกิคิวนโคิวมาเนชูเปยัง บอดีกินตำข้าวปุ่นเฮืองไงเนอะมันคืนนี่ไปเห็นเบียรเพื่อนบุญกะข้าวต่ำตำได้คนของบอดีกินข้ากันน้ำปลาผับเฉดบนดีเนาะข้ามยิ้งย่้งโผล่ไจ้ะขอให้น้องโผล่ไปน้องใส่มือมันแบบบานเข้า มันเจ๋งใช่แล้วมันซื้อแบบกินสบายเนาะกินส,นสบายแต่ว่าถ้ามัางค่าคนกระชีออ่านบอกคอจะว่าเบิร์ตอยู่บ้าดใครวา่าเบิร์ตชั่งส,สิบเบิร์ พอได้กินผักคาไ้บอะไรผักคาไม่ได้หนยทำงานเนาะผักคาามาเด้กลมา <ผม S 2> <ม>นอง<ม>ออกลอนงกลเอามาก็พากัน,นแนนนึงกินแรนนนน้น้ำผักคา เจเ๊บสองยังกลางคืนมะจะบเจีบบ่คอยบ่คอยเลยเจ็บทองกินสดอ่ามันบอเพจจะดีถ้าเจีบทองมากต้องทองมากหางคุ้กเพื่อ่าจกินอากิอ่านได้กับบุกับอเจ็บนั่นเกินนันบเจีบนั่นเอ เห็ดเนาะที <S <S ่อิมไหนไนี่หมอญเดาบวว้าเลอจ้ะเอยกินเขาแร่งไลยเด้หนึ่งพัพก,กับนะคอยกินมันได้ๆเนาะนึ่งพักกับก่ะปุนปลามือนนใีไซม่มองไว้มืออื่นพยายามกินหนึ่งจุดเลยเพาบ่นดยู่แล้วถือเทาที่น้งอื่น อดีกินน้อยเดียวคนซื้อ่า้อิ่มเขาแบบกินและเสร็จก็ได้กินได้เนี่ยที่อยกว่าจะกินน้อย,เด,ย,อนนอยเดียวอดีตเนี่ยเขาไม่ยังรับเนี่ยแต่เห็นว่าอยากก็ได้กินได้นเนี่ยปัดกี่ดอกคำง่า,ายไร พอเป็นคนที่มาถ่า,ถายก็บพวามเพจพ่อพี่น้องเพจทำไรนี่เพจทำไรนี่ว่าวาันไปกินเดียวหันไห้เดยมาขาตนะัวเองอ่ะน้องเันเด้อะอดกินปลามือนหร่น้องก็ใจไม่นำตามหงมงหงบอไห้เฉยนำเฮ้ยมันเผ็ดมั้บมอไห้ี่นเกิงอ่ะแบบปลาข้าวุงก็ยันาองุกก็ตามน้ำน้ำตามหงแดงเผ็ดๆ มันกับเต็ดซื้อมาทำให้เกินป่าต้องวนซ้อน,นอ่าย่นาะจำว่าเอ็นตอนยังได้ได้มากระดังจืิไมากระดังจือปีทาคลิปเมียนนียมันดีปีดีป๊อืบอบปีก,กาสิงปะ ปกติมันฉันสลัดได้สำหรับคลิปนี้กาสีเดจบเพียงสามีิเลยเนาะพี่น้องแม่เพราะว่ากูจุ่นเนี่ยมึงก่อนตั้งนาต่างตากินบ่ได้มีไปเนี่ยมึงกองโดนกองเลยพี่น้องมีแต่ตั้งหน้าตั้งตากินหิวแห้งสำหรับคลิปนี้กาสีขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามขอบส่งบอกอเดอรจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง 拜拜。Bye bye.